เนี่ยผมจดบริษัทไว้แหละ แต่ว่าผมยังไม่ได้ทำรายได้ ผมยังไม่ได้ขาย
อ๋อจดเฉยๆเงี้ยเหรอคะ
ไม่ได้มีรายได้รายจ่าย เขาใช้คำนี้เขาบอกว่า ผมกะจะเงียบๆไป ผมไม่ส่งงบการเงินได้ไหม เพราะว่าผมยังไม่ได้เริ่มธุรกิจผมจดไว้เฉยๆ
อ๋อเออ
ทุกคนคะถ้าทุกคนฟังอยู่
ค่ะ
ไม่ได้กฎหมายเขาบังคับนะคะ
อืมอืม ค่ะ
คือแม้เราจะจดเป็นบริษัทหรือว่าหจก.มาแล้วเนี่ย
ค่ะ
เราก็ต้องส่งงบการเงิน กฎหมายเขากำหนดมา แม้เราจะไม่มีรายได้เลยสักบาท
อืมอืม
ซึ่งงบตัวนั้นเราเรียกว่างบเปล่า งบเปล่าคืองบที่ไม่มีรายได้
ค่ะ
ไม่มีรายจ่าย
ค่ะ
ถ้าสมมุติว่าเราทำเฉยๆ คือทำเนียนๆไป เราจะเจออะไรบ้าง
ค่ะ
อย่างแรกเลยนะ ค่าปรับค่ะ
อ๋ออันนี้มีค่าปรับด้วย
ค่าปรับ
ค่ะ
คืออะไรก็ตามที่กฎหมายเขากำหนดมาแล้ว แล้วเราไม่ทำตาม แน่นอนสิ่งแรกที่เราต้องเจอคือค่าปรับ
อืมอืม
แล้วค่าปรับที่เราไม่ส่งงบการเงินนะคะ จะอยู่ที่ 12,000 บาท <laughs> อันนี้เราจ่ายให้ใคร จ่ายให้กรมพัฒนาธุรกิจค่ะ ยังไม่จบนะ
อ๋อค่ะ ยังไม่จบ
ยังมีอีก 4,000 บาทที่เราต้องไปจ่ายให้กรมสรรพากรค่ะ
ค่ะ
รวมเป็น
16,000
16,000 เห็นไหม
อ๋อ
แพงนะคะ
ความเงียบที่ราคาแพง
ความเงียบที่ราคาแพง เพราะฉะนั้นถ้าใครจดบริษัทไว้แต่ยังไม่ได้ดำเนินธุรกิจ
ค่ะ
อย่าทำเนียน
ค่ะ
ทำให้ถูกต้องนะเพราะว่าไม่คุ้มเลยที่เราจะต้องไปจ่ายค่าปรับอะ
ค่ะ อืมค่ะ
แล้ว เราก็เหมือนกับเป็นคนที่มีประวัติไม่ถูกต้องด้วยอะค่ะ
อื
ดังนั้น
มค่ะ
ปิดงบไปเถอะอย่า คิดว่าเอ๊ะไม่อยากจ่ายค่าปิดงบให้สำนักงานบัญชีค่ะ เขาคิดอย่างนี้
อืมค่ะ ค่ะ
มันค่าปรับเยอะแพงกว่า
แพงกว่าแพงกว่า
ค่าทำบัญชีอีกนะคะ
ค่ะ
เขาบอกว่ามีคนแนะนำเขามาแบบนี้ มีคนแนะนำมาว่าค่าปรับเนี่ย
อืมค่ะ
เขาอายุความประมาณปีหนึ่ง เขาก็จะปล่อยให้มันหมดอายุไปแล้วผมค่อยไปยื่นงบ
อ๋อ อ๋อเงียบหนึ่งปี
เงียบ1 ปี
อืม
ถ้าเราตั้งใจจะทำธุรกิจเราไม่ควรเอาธุรกิจเราไปอยู่ในความเสี่ยงแบบนั้นน่ะ
ค่ะอืม
ใช่ไหมคะ แล้วพอเราพ้นไป1 ปีแล้วก็ต้องจ้างสำนักงานบัญชีมาปิดงบอยู่ดีสรุปค่าใช้จ่ายตรงนี้ยังไงก็ต้องจ่ายเหมือนเดิม
ค่ะ ก็ต้องจ่ายอืม
เพราะฉะนั้นทำให้ถูกต้องน่าจะดีกว่านะคะ
ค่ะ อืม